สวัสดีครับ ชาว Ragnarok ทั้งหลายวันนี้หมีแดงจะมาแชร์เรื่องของสวมใส่งบกลางๆของ Lord Knight นะครับ ที่จะไปฟาร์ม map นอกก็ได้หรือจะวนดันก็ดีนะ ออกตัวก่อนว่าคลิปนี้จัดทำจากประสบการณ์อันน้อยนิดของตัวกระผมหมีแดงนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอไปขาดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้ากันเลยนะครับ ก็มาพูดถึงสกิล Bowling Bash กันก่อนนะครับเพจของเราในวันนี้ วันนี้เป็นงบกลางก็จะเสนอถึงการลด fix ของสกิล Bowling Bash ศูนย์จุดสามห้า ก่อน rebalance นะครับ มันก็ยังมี ศูนย์จุดสามห้า อยู่นะ หลัง rebalance ก็ยังคงมีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีค่าที่เรียกว่าลดไล่หรือค่าไล่ วี ซี ที นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงในการทำ Light Lord ในการโบลัวขนาดนั้นนะ เพราะว่างบเรามันงบกลาง แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดอยากจะทราบว่ามันจะทำอย่างไรนะครับ ถึงจะลดไล่ลดวง Light Lord กันได้นะ ก็สามารถไปดูช่องอาจารย์ Fern for you ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่อง YouTube ของอาจารย์เฟิร์นไว้นะครับ แล้วก็จะขึ้นรูปไว้ให้ท่านสามารถไปติดตามดู วิธีการทำ Light Lord ได้อย่างง่ายดายนะฮะ ก็เข้ามาสู่เนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า map ในการวนดันหรือฟาร์มตาม map ใน Ragnarok Classic ตอนนี้ก็มีเริ่มเข้ามานะฮะ อย่างหลากหลายมากมาย แล้วการที่ทุกท่านจะลงไปฟาร์ม dungeon พวกนี้ เราก็ต้องมีไอเทมกันระดับหนึ่งใช่ไหมงั้นวันนี้ผมจะมาเสนอไอเทมบางส่วนในงบกลางๆนะครับ ที่คิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ทันสมัยในตอนนี้นะ สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็มาถึงส่วนแรกนะครับ ส่วนอาวุธที่ผมจะแนะนำนะครับ ไล่ตั้งแต่งบต่ำๆไปถึงกลางนะครับผมก็อันดับแรกคือหนึ่งนะครับ เคมอบวกศูนย์ถึงบวกเจ็ดนะ ตอนนี้ที่ผมไปเช็คราคาในมอก็ สองจุดห้า เอ็ม ถึง สิบ เอ็ม นะครับ แล้วแต่การ์ดแล้วแต่สถานที่ที่ท่านจะไปฟาร์มนะครับ ว่าต้องการการ์ดอะไรนะ ส่วนผมแนะนำซื้อทั้งทีก็ให้ซื้อบวกห้าขึ้นไปนะครับสำหรับเคมอนะจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับของไอเทมต่างๆที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะอันดับสองนะครับ ดาบฟรีนะครับ ดาบ probation สำหรับคนที่ทำกิจกรรมสามปีนี้นะ มันจะมีรูว่างก็จริงแต่ว่าท่านไม่ต้องไปใส่การ์ดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดาบที่ติดตัวละครนะครับ ใส่คลังไม่ได้ ไม่น่าจะคุ้มค่าต่อการใส่การ์ดนะ แต่ถ้าเกิดท่านเล่นตัวเดียวก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วแต่ว่าท่านอยากจะใส่อะไรนะ อันดับสามนะครับ ในอาวุธที่ขยับเงินขึ้นมาหน่อย แต่ว่าได้ผลคุณภาพยังใช้ได้อยู่นะครับ นั่นก็คือดาบ ดี จี บวกศูนย์ถึงบวกเจ็ดนะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดสองแมงแดง การ์ดซอสการ์เดียน ตามสถานที่ที่ท่านไปนะครับสนนราคาเจ้า ดี จี บวกศูนย์ถึงบวกเจ็ดตอนนี้เท่าที่ดูในมอนะ สิบสี่ เอ็ม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะ สามารถไป search ดูกันในมอได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะ อันดับต่อมานะครับก็คือดาบคาสนายานะครับ บวกเจ็ดถึงบวกเก้านะที่แนะนำเพราะว่าราคามันไม่แพงแล้วนะครับ ก็สามารถซื้อมาใช้ได้ ข้อดีของมันก็คือมี สามรูนะสามารถใส่การ์ดได้สามใบกันเลยทีเดียว ตามเผ่าตามสถานที่ที่ไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ราคาคัสนายาอยู่ที่ ยี่สิบสอง เอ็ม จนถึง ห้าสิบ เอ็ม นะ บวกเก้าก็ไม่แพงแล้วนะครับ อันดับต่อมานะครับนั่นคือแท็กกูริยอนนั่นเองบวกศูนย์ถึงบวกเจ็ดนะ ตอนนี้ราคาก็เริ่มลงละไม่แพงนะครับหนึ่งแมงแดงก็ได้ สอง แมงแดงก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็น หนึ่ง แมงแดง หนึ่ง Sword Guardian ก็ดีนะฮะหรือจะเป็นสอง Sword Guardian ในกรณีที่ท่านมีที่ดูดเลือดที่อื่นนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปด เอ็ม นะครับ เริ่มต้นจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะแถมให้นิดนึงสำหรับงบที่สูงขึ้นไปหน่อยแต่ว่าผมเองก็ไม่เคยใช้นะครับ นั่นก็คือดาบ Violet Fear นะครับ เจ้า Violet Fear บวกศูนย์ถึงบวกเจ็ดราคาอยู่ที่เริ่มต้น สี่พันห้าร้อย จนถึง เจ็ดพัน นะครับ อีกอันนึงก็เป็นแทกูเหมือนเดิมแต่ว่าสามารถไปใส่การ์ด White Knight ได้นะครับ วันนี้ก็ผมเองก็ใช้เจ้าแทกูบวกเจ็ดใส่สอง White Knight อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะพาไปดูว่าเจ้าสอง White Knight กับของที่ผมสวมใส่เนี่ยมันทำ damage ได้ประมาณไหนนะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของมัฟนะครับ อันดับแรกก็คือมัฟหนอนนะเป็น top tier ที่ความคุ้มค่าดีที่สุด มัฟหนอนก็ราคาอยู่ที่ สามแสน จนถึง สิบห้า เอ็ม นะ แล้วแต่ผลรวมของ status เช่น เอ จี สิบเอ็ด สิบสอง นี่ก็จะประมาณ หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม ขึ้นไปนะครับ ให้แนะนำให้หาเป็นรูว่างกับผลรวมเยอะๆเอาไว้นะฮะ ก็สามารถ combo กับเท้าเทมได้นะ เพิ่มเลือดค่อนข้างจะดีนะครับ ในราคาที่ไม่แพง อันดับต่อมาก็จะเป็นเจ้ามัฟพึ่งแจกฟรีกิจสามปีนะครับ มันจะเป็นรูตันนะ แต่ว่าเอาไว้สลับไว้กี้ของได้นะครับ มีประโยชน์อยู่นะ ไม่แนะนำให้ไปบวกถ้าเกิดว่ามีตัวละครเดียวนะครับ เพราะมันฝากคลังไม่ได้ อันดับต่อมาก็เป็นเสื้อกล้ามรูนะครับ จะแบบมีออฟหรือไม่มีออฟก็ได้นะ เอาไว้ใส่การ์ด combo คู่กับตัวของกางเกงในนะครับ จะได้ค่าฟรีหลบมานะครับ แต่ถ้าเกิดมีงบขึ้นมาหน่อยก็ให้หาเป็นมัฟหนอนจะดีกว่านะผมว่า อันดับต่อมาก็จะเป็นปีกลุงนะครับ ใส่การ์ด Relic Off สามสามสอง หรือออฟไม่ต้องสวยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย จนถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาที่หาของได้นะ ตอนนี้ปีกลุงก็ไม่แพงแล้วนะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นมัฟมังกรแดงนะครับ ก็อันนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วก็มีคุณสมบัติที่มันสามารถดูด เอส พี เหมือน costume ในส่วนของข้างหลังนะครับ ที่เราเอาไว้ดูด เอส พี ได้เลยนะ ตัวนี้ไม่มีออฟอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมีออฟสวยๆแล้วราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองพัน สามพัน แล้วแต่ความสวยของ option นะครับ อันดับต่อมาในส่วนของมัฟนะครับ ที่ผมเห็นก็จะเป็นมัฟวานะรูว่าง สามแสนเซนนีเป็นต้นไปนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนใช้หรือเปล่านะครับ ก็มัฟแนะนำประมาณนี้นะครับมาถึงในส่วนของประดับนะครับ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในอาชีพ Lord Knight หรือ Knight ธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bowling Bash หรือจะเป็น Spear Bandit นะ ก็แนะนำเป็นมือมารนะครับ อันดับแรกมือมารต้องมีนะ อย่างน้อยหนึ่งข้าง มือมารบวกศูนย์ถึงบวกห้าหรือจะเป็นบวกศูนย์แต่หาการ์ดพวกด้วงทองโยโย่นะ โยโย่ก็จะเป็นสายเอาตัวรอดนะ สายพิวนะครับ ต่อมาก็จะมีต่ายฟ้าก็สามารถใช้ได้นะ เป็นพวกต่ายฟ้าเนี่ยจะถูกกว่า พวกที่กล่าวไปข้างต้นนะ พวกโยโย่หรือด้วงทอง ส่วนราคาจะเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สามพันแปดร้อย นะครับต่อข้าง ส่วนการ์ดด้วงทองก็คงจะเป็นการ์ดที่ดีแล้วก็แพงที่สุดในจำนวนที่กล่าวมานะครับ ต่อมาที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแหวนดอกไม้ ออฟ เอ เอ พี ดี หนึ่ง แล้วก็ Attack ยี่สิบ หรือ สิบเก้า นะ ราคาก็เริ่มต้นที่ สองแสน ถึง ยี่สิบ เอ็ม นะครับในช่วงเวลาที่จะหาได้ในมอนะลองไป search ดู ส่วนอันต่อมาอันสุดท้ายที่จะแนะนำก็เป็นแหวนบาเดียม ในกรณีที่มีมือมารข้างเดียวอีกข้างก็ยังไม่มีงบก็เป็นแหวนบาเดียมก็ได้นะเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ถึง ห้าสิบ เอ็ม แล้วแต่ออฟเจ้าแหวนตัวนี้ก็จะมี option แต่ข้อดีของมันคือมีรูนะครับสามารถใส่การ์ดได้ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวกประดับพิงกูล่านะคล้ายๆกับแหวนดอกไม้แต่ว่าตัวนั้นก็จะมีรูเหมือนกันจบในส่วนของประดับไปนะครับ ในส่วนต่อมาที่จะพูดถึงกันก็จะเป็นส่วนของ Middle Lower แล้วก็ Head Gear นะ อันดับหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือในส่วนของ Middle ก่อนนะครับ อันดับแรกคือโอดินนะ หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับโอดินก็ในช่วยในการเอาตัวรอดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดเลือดการเพิ่ม M D E F Def นะครับ เป็นที่หนึ่งนะ ในส่วนของที่แนะนำก็จะเป็นโอดินลูตันราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ จนถึง สามพันสองร้อย สามารถหาได้ในกลุ่มซื้อขายนะ หรือในมอก็มีนะครับ ลองหาดูแล้วแต่ช่วงเวลาอาจจะได้ถูกกว่าที่กล่าวมาก็ได้นะ อันดับสองก็จะเป็นคนที่งบน้อยจริงๆ ยังไม่มีโอดินก็แนะนำเป็นตาซิกลันนะครับซิกลันก็จะได้ เอ พี ดี บวกหนึ่งนะ ราคาไม่เกิน สี่ร้อย บาท อันดับต่อมาจะไปพูดถึงในเรื่องของ lower นะ ในส่วนของปาก ปากก็จะหลากหลายเนี่ยนะครับสำหรับอาชีพ Lord Knight อันดับแรกก็จะแนะนำเป็นปากฟอกนะครับ เก้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาทไม่เกินนี้ คุณสมบัติมันคือลด fix ศูนย์จุดหนึ่ง นะสำหรับใครที่เล่นสาย Strength ต้องใช้ Temp Strength ก็จะไม่ได้ fix จากเจ้ารองเท้า Temp Dex นะ หายไป ศูนย์จุดสอง ก็มาเพิ่มจากตรงนี้ได้นะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นคล้ายๆกับปากฟอกก็คือตาเทพนะ ตาเทพก็จะช่วยในเรื่องของการ drop กาแฟน้ำผึ้งเพิ่มขึ้น แต่คุณสมบัติของมันก็คือคล้ายๆกันกับปากฟอกก็คือลด fix ศูนย์จุดหนึ่ง อันดับต่อมาสำหรับคนที่งบน้อยจริงๆ แล้วก็ดีจริงๆนะสำหรับปากปลาทองนะครับได้ทั้ง Attack แล้วก็ All Status นะอันดับต่อมาก็จะเป็นปากดูดเลือดนะครับผมใช้อยู่ก็ค่อนข้างดีเลย มันจะช่วยในเรื่องของการดูดเลือด โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้การ์ดแมงแดงในอาวุธอีกต่อไปทำให้อาวุธของเราใส่เป็นการ์ด damage เพิ่มขึ้นได้นะครับ ราคาของปากดูดเลือดก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นปากเดวิลลิ่งสำหรับคนที่ไม่มีงบเหมือนเดิมเอาไว้ฟาร์ม map ข้างนอกนะครับ มันจะได้เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี เปอร์เซ็นต์ drop นะ ก็ราคาไม่น่าจะเกิน สามร้อย เหมือนกัน อันดับสุดท้ายที่จะแนะนำในงบนี้นะ ก็จะเป็นปากแพนด้าได้ All Stat บวกหนึ่งได้ เอ เอส พี ดี บวกอีกหนึ่งนะสำหรับคนที่ขาด speed ไปนะครับ ก็ราคาไม่เกิน สี่ร้อย นะ ผมเห็นราคามันลงมาเยอะแล้วสำหรับปากแพนด้านะ ในส่วนสุดท้ายของหัวข้อ Head Gear นะครับ ก็มีแนะนำแค่ สอง หมวกนะ ก็คืออันดับแรกก็คือหมวกโบนะครับ หมวกโบก็จะมีแจกในกิจกรรม สาม ปีนี้นะครับ แค่เพื่อนๆไปเวลให้ เก้าสิบเก้า นะครับ ในส่วนของ High Class นะ ก็จะได้หมวก โอ ซี พี แต่ละอาชีพฟรีๆนะครับ สามารถเลือกรับได้เลย แต่เราเล่น Lord Knight ก็เลือกรับเป็นหมวกโบนะครับ หรือจะเป็นหมวก Bandit ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าใครจะเล่นสายไหนนะ ก็บวกศูนย์นะครับ หมวกที่แจกมาก็สามารถไปซื้อใบตีบวกมาเพื่อบวกหมวกได้นะครับ แจกฟรีในกิจกรรม สาม ปีนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครไม่ทันจริงๆ ก็สามารถไปหาซื้อตามกลุ่มพ่อค้าก็ได้นะครับ ตอนนี้มีขายบวกศูนย์จนถึงบวกเจ็ดนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อย จนถึง สี่พัน นะครับ ในส่วนของหมวกโบนะ ข้อดีก็คือถ้าเราซื้อเวลาเราเบื่อก็ขายทิ้งได้นะครับ อันดับต่อมาอันดับที่สองนะครับ เป็นหมวกไลเวิร์ดแจกกิจกรรม สาม ปีนะ ใครที่ยังเวลไม่ถึงก็สามารถใช้เจ้าหมวกไลเวิร์ดแจกกิจกรรม แต่ตัวนี้มันปรับให้เข้าคลังไม่ได้แล้วนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเราต้องไปเวลให้ถึงเลเวลที่กำหนดนะ ผมไม่แน่ใจว่า เจ็ดสิบ หรือเปล่า ในช่วงของ high class นะ ก็จะได้หมวกไลเวิร์ดแจกฟรี แต่ว่ามันไม่สามารถใส่คลังได้นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเสื้อเกราะนะครับ อันดับหนึ่งก็จะให้เป็นเสื้อของนากานะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็มีโอกาสได้รับโบนัส Attack ยี่สิบ หน่วยนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสน จนถึง สี่สิบ เอ็ม นะ แล้วแต่ option เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีออปติดตัวมานะครับ อันดับสองก็จะเป็น Bone Plate นะครับ เสื้อด้วง เสื้อด้วงนี่ก็จะเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่าคนน่าจะลงไปล่ามันเยอะ ราคาเสื้อด้วงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เริ่มต้นจนถึง สามสิบ เอ็ม นะ แล้วแต่การ์ดที่เขาใส่มาหรือจะเป็น option ของมันนะครับ อันดับต่อมาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นเสื้อกอบลินนะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า เอ็ม จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนกันตัวนี้ แนะนำให้ซื้อเป็นบวก หก ขึ้นไปนะครับ ก็มันจะได้ดูดเลือดดูด เอส พี นะครับ อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นเสื้อ Meteor Plate นะครับ Meteor Plate มันจะกัน stun นะครับ ก็ข้อเสียของมันก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แต่ราคาก็ไม่แพงนะประมาณ ห้าสิบ เค นะแล้วแต่ช่วง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกางเกงในนะครับ ที่ combo กับเสื้อกล้ามรูที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนที่แนะนำมัฟนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือที่ สามจุดหก เอ็ม ถึง ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ มีทั้งแบบมีรูว่าง แล้วก็มีออฟ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อ Splint Mail นะครับ ตอนนี้ก็ไม่แพงเหมือนกัน มี option เหมือนกันนะครับ หนึ่งถึง ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อวานะ ผมก็ใช้เสื้อวาอยู่เป็นหลัก ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นที่ สามร้อย เค จนถึง สิบ เอ็ม เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันแพงอะไรนะ สิบ เอ็ม ลองไปหากันดูในในมอนะ ต่อมาอันดับสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับ อันนี้จะเป็นคนที่เล่นสาย Strength หรือไปนะ ลด fix ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ค่อนข้างจะเป็นไอเทมที่ดีสำหรับ Lord Knight อยู่เหมือนกันนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เล่น status DEX เก้าเก้า นะครับ ก็สามารถใช้เสื้อเองบวก ห้า เพื่อลด fix ศูนย์จุดหนึ่ง ที่หายไปก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรองเท้านะ รองเท้าในคลิปนี้ก็จะพูดถึงงบกลาง ผมก็จะพูดแค่สองรองเท้านะครับ ก็จะมี Temp Dex กับ Temp Strength นะครับ เพราะว่างบมันจะได้ไม่มากไปกว่านี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Temp Dex มันจะได้คุมงบได้นะ Temp Dex ที่แนะนำก็จะเป็น Temp Dex บวกสาม Option เอ ดี สี่ นะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยในเรื่องของการทำ เอ เอ พี ดี ให้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นถ้าเกิดคนที่งบน้อยจริงๆ ก็แนะนำเป็น Temp Dex บวกสามรูว่าง เอาไปใส่โซฮีก็ได้นะ เอาไว้ Regen เอส พี นะครับ ต่อมาก็จะเป็นจ่ายแพงขึ้นใหม่ประมาณ ห้าหกร้อย นะ ไม่เกินนี้ Temp Dex บวกสาม Option เอ ดี สี่ Hawk Eye หรือจะเป็น Spell ก็ได้นะสำหรับใครที่ไม่ติดขัดเรื่องการทำ เอ พี ดี ในส่วนของ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่ไม่ต้องพึ่งรองเท้าก็แนะนำให้เป็น Spell ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีลดไล่นิดนึงสำหรับ Temp Strength ก็แนะนำเป็น Strength เอ ดี สี่ เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการทำ เอ พี ดี ที่กล่าวไป ส่วน Temp Strength คนที่ไม่ได้พึ่ง เอ ดี สี่ เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะแนะนำเป็น Spell เหมือนกันนะ ในส่วนของ Option นะ Spell Hawk Eye อะไรพวกนี้นะ มาถึงในส่วนของสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วจริงๆ ในส่วนของ costume บวก Shadow นะครับ ก็แนะนำเป็นอันดับแรกนะครับ ในส่วนของ costume ก่อน ก็ในส่วนของ garment ก็จะนำเป็นปีกฟิก ศูนย์จุดสาม นะครับ ราคาข้างนอกก็จะเริ่มที่ สี่พัน จนถึง หมื่นห้าพัน บาท แล้วแต่ความสวยงามของคอสนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปหาดูได้นะในกลุ่มซื้อขายนะ แต่ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยเช่นกันนะครับ อันดับต่อมาในส่วนของ costume ในส่วน garment นะ ตอนนี้เขาก็มีกิจกรรม สาม ปีนะครับ สามารถทำออร่าดำออฟหิน Lord Knight ได้นะครับ ในช่วงเลเวล เก้าสิบเก้า นะ เหมือนกับหมวกใช้ผลไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกนะครับ เจ้าเวอร์ฟุต แล้วก็ส่ง quest ด้วยผลไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกนี่แหละ แล้วก็ในส่วนของค่าออฟมีค่า option ด้วยนะครับ มันก็คือมะละกอ ห้าสิบ ลูกนั่นเอง หรือตีไปว่ามะละกอ ห้ากล่องนะครับ มะละกอตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อกล่องนะ ก็ตีไป ห้ากล่องนะ อันดับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ costume ส่วนหัวนะครับ ก็แนะนำเป็นหินดูด เอส พี นะ ในงบกลางๆก็ หรือใครมีงบเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะเป็นหินหัว Lord Knight ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็แนะนำคนงบกลางๆ หินในส่วนของหัวดูด เอส พี เนี่ยราคาไม่แพงละ เริ่มต้นที่ เก้าร้อย จนถึง สองพัน นะ ส่วนต่อมาในส่วนของตากับปากนะ ก็เลือก option ตามการใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังใช้เป็นออฟเอจิอยู่เลยนะ ส่วนใครที่จะเป็นออฟหิน Lord Knight ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ในส่วนของงบประมาณก็หิน Lord Knight ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะ แต่ว่ามันจะ combo กับในส่วนของออร่าดำได้นะครับ ใครที่ทำออร่าดำอันดับต่อมาก็จะพูดถึง Shadow นะครับ ในงบกลางก็แนะนำเป็น Shadow ฟ้าไปก่อนนะ เพราะว่าเจ้า Shadow Knight ก็มีนะ แต่ว่า Shadow Knight จะค่อนข้างที่มีราคา ในส่วนของ Shadow Knight จะมีในส่วนของเสื้อกับรองเท้านะครับ ก็ใครที่มีงบก็สามารถไปจัดได้นะ ผมก็จำราคาไม่ได้จริงๆ ในส่วนของ Shadow ฟ้าที่แนะนำก็จะเป็น Shadow แจกฟรีในช่วงกิจกรรม สาม ปีเช่นเคยนะครับ กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างแจกเยอะนะ ในส่วนที่เราใช้ได้ก็จะมีหลายอย่างเลย ในส่วนหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Shadow ฟ้านะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆพยายามอย่างน้อยบวก ห้า ทั้งตัวนะครับ หรือถ้าเกิดมันไม่ทันจริงๆ ในส่วนของโค้งสุดท้ายเนี่ยก็เน้นไปที่โล่นะ โล่โล่ดูด เอส พี ในส่วนของ Shadow นะ แล้วก็ในส่วนของมือนะครับ เพิ่มความแรงของสกิล Bowling Bash ด้วยนะครับ หรือจะเป็นอาชีพอื่นก็จะเป็นความแรงของสกิลอาชีพนั้นๆนะ ก็แนะนำให้บวกมืออย่างน้อย ห้า นะครับ ก็สำหรับของสวมใส่ของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถลองดูเป็นแนวทางได้นะครับ เพราะว่าของที่ผมใส่อยู่มูลค่ามันไม่เยอะนะ สามารถทำตามกันได้นะครับ ในส่วนของหมวกก็จะเป็นหมวกโบปกตินะ แต่ว่าใส่การ์ด เค เค นะ ใช้ใบตีบวกเจ็ดนะครับ ก็สามารถใช้ยาวๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตาโอดินนะครับผมก็ใช้เป็นตาโอดินในการเอาตัวรอดแล้วก็ดูดเลือดนะ ส่วนการโอกาสที่จะดูดเลือดเนี่ย ผมใช้เป็น Bloodsucker นะครับ ปากดูดเลือดนั่นเอง ก็ทำให้ผมไม่ต้องใช้การ์ดแมงแดงในอาวุธนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อ เสื้อตัวนี้ก็ผมเอาไว้ลากหนอนใน โอ จี เอช นะ อย่างที่บอกว่าเป็นเสื้อนากานะครับ ใส่การ์ดธาตุดินนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับ เป็นแทกูบวกเจ็ด สอง White Knight นะครับ ตัวนี้นะ การ์ด White Knight ที่ผมบอกว่ามันมีอนาคตนะครับ เพราะว่ามันมี Attack ต่อใบนะ สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพที่สร้างต่อ monster ขนาดกลางและขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนนี้เนี่ยสำหรับคุณสมบัติที่จะ combo กับการ์ดอีกอันหนึ่งก็จะเป็น สายโล่นะ คิดว่าน่าจะเป็นสาย bandit น่าจะใช้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของรองเท้านะครับ ใช้เป็น Temp Dex นะ Temp Dex ของผมก็จะเป็นออฟ Attack Delay สี่นะครับ แล้วก็ Hawk Eye นะ มันจะช่วยในการรัวนะครับ เวลาติด Hawk Eye สำหรับประดับก็จะเป็นมือมารบวกห้านะครับ ใส่การ์ดโยโย่นะ ก็เน้นเอาตัวรอดนะครับ เพราะว่าเอาจริงก็คือไม่มีตังค์ไปใส่ด้วงทองนั่นแหละ ก็แนะนำเป็นใครมีตังค์ก็ไปใส่ด้วงทองนะฮะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของมัฟผมก็จะใช้เป็นมัฟสเตนนะ มัฟสเตนมัฟหนอนนะครับ ใส่การ์ดเลดิกก็เพิ่มความถึกขึ้นไปอีกนะ ในส่วนของข้างหลังนะครับ ก็แนะนำเป็นหมวกเบียร์นะ ในช่วงนี้กิจกรรมผมลงคลิปไปก็ยังมีกิจกรรมอยู่ แต่คิดว่าน่าจะไม่ทันละ แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะไปใส่โค้ดกันไว้แล้วนะครับ มันก็จะได้ all stat บวกสาม Attack ยี่สิบห้า เอ็ม เอ เอ็ม เอ ที เค อีกบวกยี่สิบห้านะเพิ่ม damage ทางกายภาพอีกต่างหาก ต่อ monster ทุกขนาดด้วยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะโกงเลย แต่ว่ามันใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ต่อมาในส่วนของ costume ในส่วนของ middle นะครับ ก็จะเป็นหมีแพนด้าในกิจกรรมช่วงนี้ก็จะมีเอฟเฟกถึงวันที่ เก้า มกราก็คือหมดกิจกรรมนะครับ มันจะได้ เอ วี ดี สอง หน่วย Max เอช พี บวกอีก พัน นะครับ แล้วก็ Max เอส พี บวกอีก ร้อย ของผมก็จะใช้เป็น Off AGI อย่างที่บอกนะ เพราะว่าไม่รู้จะไป off อะไรนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ costume ในส่วนของ Lower นะครับ ผมก็ใช้เป็น Off AGI ใครจะใช้เป็น วี ซี ที หรือหินหลอดไนท์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น off กีดก็ได้ ใครที่ขี้เกียจสลับกีดนะ ต่อมาสุดท้ายก็ในส่วนของ garment นะครับ ก็จะเป็น costume เป้ทหารนะครับ ที่ไม่ได้แนะนำมันลงไปในคลิปเพราะว่ามันน่าจะหมดเขตในการแลกเป้ทหารแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีเป็นคุณสมบัติลด fix ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการลด fix cast time ใน Bowling Bash นะครับ ศูนย์จุดสามห้า ต่อมาก็จะเป็นที่แนะนำส่วนสุดท้ายนะครับ มันก็คือ Shadow ฟ้านั่นเอง ก็แนะนำให้เป็นบวก ห้า ในส่วนของมือ มาดูกันว่าทำไมต้องบวก ห้า ในส่วนของมือนะ บวกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าผลไม้เพื่อนๆเหลือไหม แต่ว่าผมทำหลายตัวนะ ก็เลยบวก ห้า ทุกตัวไปก่อน ก็อย่างที่บอกว่ามันจะเพิ่มความแรงของสกิล Bowling Bash นะครับ นี่ไง ทุกๆการอัปเกรด หนึ่ง ขั้น ผมอาจจะพูดผิดไปก่อนหน้านี้นะ ว่าอาจจะเป็นทุกๆการอัปเกรด สอง ขั้นนะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง ขั้นเลยนะ ก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่งบน้อยๆ ช่วงนี้ก็ทำของแจกฟรีไปก่อนนะครับ ส่วนเจ้าสร้อยเนี่ย เอ๊ะ แหวนนะครับ โทษที มันไม่ใช่แหวนนะเนี่ย มันคือตุ้มหูนะ earring โทษทีนะ มันคือฮิตบวกหนึ่งลด วี ซี ที นะ ไอ้ลดไล่ที่ผมบอกที่มันเป็นวงๆนะก็สามารถช่วยได้นะครับทุกๆการอัปเกรด สอง ขั้นนะครับ ลด วี ซี ที ลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็บวกเอาไว้ก็ได้นะครับ ไม่เสียหาย อีกส่วนที่สำคัญก็จะเป็นในส่วนของโล่นะครับ ก็แนะนำจริงๆ ก็เพราะว่าในส่วนของโล่มันช่วยในการดูด เอส พี นะครับ ซึ่ง Knight มันค่อนข้างใช้ เอส พี เปลืองนะฮะในกรณีที่เราไม่มี Shadow นะ Shadow อาชีพ Knight มันก็ใช้ เอส พี เปลืองมากๆนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปลากเป็นกลุ่ม ก็สามารถใช้ตัวเนี้ยในการเร่งดูดได้นะครับ ส่วนหัวเนี่ยอย่างที่บอกไปก็ควรจะใส่เป็นดูด เอส พี นะ แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าใช้หมวกเบียร์นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของผลไม้ปั๊ม เอส พี เอานะครับ ก็คือเราจะได้จากต้นไม้นะครับ ก็ประหยัดไปอีกนะในการฟาร์มนะครับ ก็สรุปโดยรวมของวันนี้นะครับ สาย DEX เก้าสิบเก้า ก็ยังถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ทั้งการบิวของที่ง่ายได้ แล้วก็ได้ค่าฮิตที่พอเพียงจะต่อกรกับอสูรร้ายปีศาจ monster ใน Ragnarok นะครับ map ใหม่ๆเนี่ยก็มีค่าฮิตที่เพิ่มขึ้นนะทุกคน ส่วนใครที่อยากจะทำสายแรงสะใจก็ไปบิวทำสาย Strength เก้าสิบเก้า ก็ไม่แย่นะ ไม่ได้ผิดนะ แต่ว่าอาจจะมีงบที่เพิ่มขึ้นขึ้นไปอีกนะ ขอเพียงเพื่อนๆพี่ๆทำการลด fix ให้หมดนะ ไม่ว่าจะเล่นสายไหนก็สนุกสนานสะใจอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนจะจากกันในวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดู damage ในของสวมใส่ที่ผมแนะนำไปในข้างต้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นไปในส่วนของผมนะ ว่ามันลงดันได้แล้วมันทำ damage ได้ประมาณไหนนะครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างในการลง โอ จี เอช นะเพราะว่ามันง่ายสุดนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปที่ตัดมาไว้ให้ดูนะครับในบางส่วนว่าทำ damage เท่าไหร่นะครับ
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
To a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ damage ที่ทำได้ใน โอ จี เอช สำหรับเพื่อนๆที่ดูไปแล้วนะครับก็สุดท้ายนี้หมีแดงก็ขอให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นงบน้อยงบกลางงบสูงสุลต่านนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นเพื่อนกันในเกมนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะฮะวันนี้หมีแดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ถูกใจหรือเป็นประโยชน์ได้บ้างก็ขอความกรุณาเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับผม